มันเร็ว มันแรง มันทน อยู่ได้ทุกสภาพอากาศ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงปืนประจำทหารราบของไทย ขวัญใจทหารราบ HK สามสิบสาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iceza20 วันนี้เราก็จะมาอยู่กับปืน HK สามสิบสาม นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าปืน HK สามสิบสาม ที่เราใช้กันเป็นขวัญใจทหารราบกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปี หกสิบ เนี่ย มันเป็นยังไงและมีความเป็นมายังไง เชิญรับชมครับ ก่อนจะไปรับชมกัน ผมรบกวนขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ในช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับปืน HK สามสิบสาม นะครับ ปืน HK สามสิบสาม เนี่ยถูกพัฒนามาจาก เอช เค จี สาม ซึ่งใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ลดขนาดกระสุนมาเป็น ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร นาโต้ เพื่อการปรับกองทัพในยุคนั้น ซึ่งมองว่ากระสุนขนาดเล็กเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่ากระสุนขนาดใหญ่ที่พกพาไปได้น้อยและพลังการทำลายนั้นมีความไม่ต่างกันมาก โดยในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ เพื่อการรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรเนี่ย มันเริ่มแพร่หลายในนาโต้แล้วใช่ไหม ปืนรุ่นนี้เนี่ยก็เลยถูกพัฒนาต่อจาก HK จี สามสิบสาม แบบแทบจะถอดแบบกันเลย ถ้าไปดูไส้ในกันแล้วเนี่ย HK จี สาม เนี่ยจะเป็น HK สามสิบสาม ที่เวอร์ชันใหญ่กว่า โดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ประเทศฝั่งนาโต้เนี่ยหลายประเทศเริ่มมองหา ปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีกระสุนขนาดเล็กมากกว่า ตัว เจ็ดจุดหกสอง ไปเป็น ห้าจุดห้าหก นาโต้นะครับ เพราะว่ากระสุนประเภท ห้าจุดห้าหก เนี่ยมันมีน้ำหนักเบา ยิงได้ไกล และมีแรงถีบกลับที่น้อยกว่า ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะพกพากระสุนจำนวนมาก และควบคุมการยิงได้ดีกว่า Heckler und Koch นะครับ ได้เล็งเห็นโอกาสในส่วนนี้ และตัดสินใจที่จะพัฒนาปืน HK สามสิบสาม ขึ้น โดยยึดหลักการทำงานจาก HK จี สาม ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง โดย HK สามสิบสาม นะครับ จะใช้กลไกแบบ Roller Relay Blowback นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ เอช เค เนี่ยมีความชำนาญมาก ระบบนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูง แม้จะใช้งานในสภาพที่โหดร้าย เช่นทรายหรือโคลน โดย HK สามสิบสาม นะครับ มันทำจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง โดยตัวปืนเนี่ยทำจากเหล็กกล้าและพลาสติกเสริมแรงนะ ทำให้มีน้ำหนักเบาและทนทาน มีความยืดหยุ่นสูง ซึ่ง HK สามสิบสาม เนี่ยมันมีหลายรุ่นย่อยเลยนะ อย่างเช่น HK สามสิบสาม เอ สอง ที่มีพันท้ายติดคงที่ และ HK สามสิบสาม เอ ที่มีพันท้ายพับได้ ถ้าคุณมาภาคใต้เนี่ยคุณอาจจะเจอ HK สามสิบสาม เอ ในบางหน่วยที่ใช้ ความแม่นยำนะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ย มีการออกแบบลำกล้องแบบเย็นทำให้ปืนมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และสามารถยิงได้แม่นยำนั่นเอง โดยแมกกาซีนนะครับ หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าซองกระสุนเนี่ยมีให้เลือกกันหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า นัด สามสิบ นัด หรือ สี่สิบ นัด แต่ที่เห็นออกจะบ่อยเนี่ยคงจะเป็นซองกระสุนขนาด สี่สิบ นัด ที่ทหารบ้านเราใช้ บอกเลยว่ายิงกันหูดับตับไหม้เลยทีเดียว ซึ่งพอเริ่มเปิดตัวแล้วเนี่ย ประเทศไทยเห็นเราก็ร้องว้าวกันเลยทีเดียว ปืนบ้าอะไรวะเนี่ย มันเบา มันทน มันควบคุมง่าย มันเจ๋งซะเหลือเกิน ไทยก็เลยเลือก HK สามสิบสาม มาเป็นอาวุธมาตรฐานกองทัพ โดยซื้อลิขสิทธิ์จาก Heckler und Koch นะครับ เพื่อนำมาผลิตในประเทศไทยกันเลยทีเดียว ถ้าถามว่าปืนนี้มันทนขนาดไหนนะ รุ่นปู่เนี่ย รบในเวียดนามเขาใช้ HK สามสิบสาม พ่อก็ใช้ HK สามสิบสาม ลูกก็ยังถือ HK สามสิบสาม ทุกวันนี้ยังยิงได้ ถึงแม้ว่าตัวปืนมันจะดูแปลกๆไปหน่อยก็ตาม ระยะเวลาของมัน แต่ว่ามันก็ยังสามารถทำหน้าที่ของมันด้วยการยิงอย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพในการรบจนถึงปัจจุบัน โดยตัว Roller Delay Blowback นะครับ มันจะไม่ได้ใช้หลักการดันจากท่อแก๊สเหมือนกับ เอ็ม สิบหก ที่บ้านเราใช้นะ ตัว Roller Delay Blowback เนี่ย มันทำงานด้วยการที่ตัวลูกเลื่อนในตัวปืนจะไปค้างตอนเข้ากระสุนเข้ารังเพลิงแล้ว ซึ่งพอกระสุนมันเข้ารังเพลิงแล้วเนี่ย ไอตัว roller มันจะเกิดการล็อกขึ้น ทำให้กระสุนเนี่ยมันถูกป้อนเข้าในรังเพลิง เมื่อพอกดยิงตัว roller ที่เป็นตัวลูกเลื่อนน่ะจะทำหน้าที่หน่วงเวลาเพื่อที่จะให้กระสุนออกจากลำกล้องก่อน ก่อนที่ ตัวรังเพลิงเนี่ย ตัว roller ของเขาจะทำการถอยกลับ เพื่อที่จะป้อนกระสุนนัดถัดไป การออกแบบแบบนี้นะครับ มันทำให้แรง recoil เนี่ย เป็นเส้นตรงพอดี ถ้าเทียบกับ ปืนซีรีส์อื่นอย่างเช่น เอ เค สี่สิบเจ็ด มัน เป็น long stroke ใช่ไหม มันจะเป็น stroke อยู่ด้านบนเหมือนกับลูกสูบอะครับ มันจะถอยออกมา ทีนี้เนี่ยมันจะมีการกระจายสูง ซึ่งข้อดีของ Roller Delay Blowback เนี่ย มันทำให้แรง recoil เป็นเส้นตรงกับตัวลำกล้องปืน แล้วก็ ตัวบ่าของผู้ยิงได้อย่างดีเยี่ยม หลายๆท่านที่เคยแตะปืนกระบอกนี้มาเนี่ย คงจะโดนฝึกมาบ่อยว่า อย่าให้มีฝุ่นเข้าลูกเลื่อน เนื่องจากว่าฝุ่นเนี่ยมันจะไปขัดกับตัว roller หรือว่าลูกเลื่อนเนี่ย พอดีทำให้การยิงอ่ะเกิดการติดขัดได้ ตอนล้างปืนเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่โดนล้างกันบ่อยมากๆเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ปืน เอช เค ออกแบบได้ไม่เหมือนใครนั่นก็คือการตบคันรั้งแบบ เอช เค นั่นเอง หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า เอช เค Slap โดยการตบคันรั้งเนี่ย เมื่อผู้ยิงทำการเปลี่ยนกระสุน เขาจะดึงคันรั้งมาด้านหลัง ถ้าเป็นปืนกระบอกอื่นก็คงปล่อยให้มันดันกลับไป แต่ เอช เค ไม่เหมือนกับปืนกระบอกใดๆในโลก HK สามสิบสาม หรือว่า HK Series เนี่ย มันจะใช้ในการดึงคันรั้งลง แล้วก็เมื่อต้องการที่จะทำการยิง เราก็จะตบคันรั้งเพื่อให้รังเพลิงเนี่ยมันดันเข้าไปและทำการป้อนกระสุนเพื่อยิง จัดได้ว่าสิ่งนี้กลายเป็น iconic ของ เอช เค ที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยหลงรักกันทั่วโลกกันเลยทีเดียว ไม่ใช่กูแล้วคนหนึ่ง ตบทีเจ็บมือชิบหาย พูดกันมาตั้งนานเรามาดูสเปคคร่าวๆของมันกันดีกว่า โดยสเปคคร่าวๆนะครับ ผมจะอ้างอิงจากตัว HK สามสิบสาม เอ สอง ซึ่งมีน้ำหนัก สามจุดหกห้า กิโลกรัม โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร รองรับกระสุน จุดสองสองสาม เรมิงตัน หรือ ห้าจุดห้าหก นาโต้ ใช้ระบบ Roller Delay Blowback นะครับ มีความเร็วในการยิงอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที มีความเร็วลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที และระยะหวังผลนะครับอยู่ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย เมตรต่อวินาที โดยกระสุนเนี่ยซองกระสุนจะใช้แบบ สี่สิบ นัดในประเทศไทยนะครับ พูดถึงรุ่นย่อยรุ่นอื่นของมันแล้วเนี่ยก็จะมีด้วยนะครับ อย่างเช่น HK สามสิบสาม เอ สาม ที่หนัก สี่ กิโลกรัม HK สามสิบสาม เค เอ สาม น้ำหนัก สามจุดเก้า กิโลกรัม HK ห้าสิบสาม น้ำหนัก สาม กิโลกรัมนะครับ โดย HK สามสิบสาม เอ สาม เนี่ยจะมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ เมตร ต่างจาก HK สามสิบสาม เอ สอง ที่มีความยาวรวมทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ในรุ่น HK สามสิบสาม เค เอ สาม เนี่ยก็จะมีความยาวลำกล้องสั้นลงไปหน่อย มันจะเหลือแค่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วเอง ส่วน HK ห้าสิบสาม นั้นจะเหลือแค่ แปดจุดสาม นิ้ว ต่างจากรุ่นปกติที่มีความยาวลำกล้อง สิบห้าจุดสี่ นิ้ว นอกจากนี้มันยังมีญาติเป็นปืนชื่อดังอย่าง HK เอ็ม พี ไฟว์ เอช เค จี สาม หรือแม้แต่ พี เอส จี วัน ก็ยังเป็นญาติของมัน ทั้งสามปืนนี้ที่ผมบอกเนี่ยมันใช้ระบบ Roller Delay Blowback กันเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งตอบโจทย์กับความแม่นยำและความนิ่งในการยิง รวมถึงความทนทานที่ผู้ปฏิบัติการทุกคนเนี่ยต้องการ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เมื่อทุกคนนึกถึง HK สามสิบสาม เนี่ยจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือศูนย์เล็งแบบปรับได้ ซึ่งศูนย์เล็งประเภทนี้เนี่ยสามารถปรับได้เป็นทั้งศูนย์เล็งแบบเปิด และศูนย์เล็งแบบปิดด้วยการหมุน สามารถเลือกระยะการยิงได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร มันสามารถส่งมอบความยืดหยุ่นให้แก่ทหารราบได้ ถ้าหากอยากยิงระยะไกล ให้ปรับเป็นศูนย์เล็งแบบปิด หรือถ้าอยากมีมุมมองที่กว้างขึ้น ให้ปรับเป็นศูนย์เล็งแบบเปิด หากท่านใดที่มีประสบการณ์การใช้งานเนี่ยผมก็อยากให้มารีวิวรีวิวให้ฟังด้วยนะ พอฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ทุกคนคงเข้าใจแล้วนะว่าปืน HK33 ที่เราจับกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นปืนที่ดีมากขนาดไหน ซึ่งถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วย หากท่านใดที่เคยมีประสบการณ์การใช้ปืน HK33 เนี่ย รบกวนคอมเมนต์ว่าปืนกระบอกนี้มันเป็นกันยังไงด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไอซ่าลาก่อน